บ่ฮู้อีกนานเท่าใด สิตัดใจลืมอ้ายได้ลง พี่บ่าวอุบลสวัสดีค่ะเพิ่นว่านะคะสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ สู้ไปฮอดไซนี่ พี่ กว่าจะถึง100เพื่อนเพื่อนไม่มาครบทุกคนนะซาร่า คือเจ้าจะส่วนฉันหัวเด้อฉันจะตั้งใจ ฉันจะปิดบ้านแล้วดินี่ อย่าส่วนฉันหัวเด้อขอบคุณค่ะ การ subscribe กดไลค์กดใจเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่มาเติมแรงใจให้ ขอบคุณมิตรภาพที่ดี ขอบคุณมิตรภาพชาวยูทูบเบอร์ค่ะ ทุกคน หลวงพ่อเจ้าขา ช่วยแผ่เมตตาลูกหน่อยได้ไหม ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไร มีรักครั้งใด หัวใจเหมือนไฟร้อนรน หลายคนที่พบ พอเขาได้ซบต้องหนีโลกเหนือล่องหน ขว้างทิ้งดังเศษดินข้างถนน น้ำตาร่วงหล่น หาคนรักแท้ไม่มี เข้าวัดทุกวัน ใส่บาตรทำทาน บนบานขอให้โชคดี แต่ผียังตามหลอนหลอกย่ำยี วันหยุดพักไม่มี บวชชีดีไหม หลวงพ่อเจ้าขา ลูกหมดปัญญาเหนื่อยจังหัวใจ สิ้นหวังรักทุกครั้งสุดวุ่นวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจถวายวัดวา ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อค่ะ ขอบคุณมิตรภาพที่มีให้กันค่ะ หลวงพ่อเจ้าขา ลูกหมดปัญญา เหนื่อยจังหัวใจ สิ้นหวังรักทุกครั้งสุดวุ่นวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจถวายวัด ค่ะ Chanisara channel ซาร่าก็จะปิดบ้านแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆ ชาวยูทูบที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาเติมกำลังใจ มาส่งกำลังใจให้ที่ช่อง Chanisara channel ช่องซาร่านะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเติมกำลังแรงใจให้ตลอดเนาะ ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจจากเพื่อนๆ มาเคาะไลค์เคาะใจไปห้อยขนมไว้ที่บ้านหลังน้อยๆ ของ Chanisara ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ให้เพื่อนๆ ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขีสบายดี สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ปีนี้ปีใหม่ไทยของไทยเรานะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์เนี่ยก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางใกล้ๆ ราบรื่นปลอดภัยค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภเข้ามารับศักราช รับปีใหม่ของไทยเราเนาะ ขอบคุณน้ำใจจากทุกคนค่ะ Chanisara channel ซาร่าก็จะปิดบ้านแล้วเนาะ